โอ้ยควันกุบนะครับ อันนี้เป็นส่วนอันท้ายหน้านะครับอันนี้จุดที่ทางครับ เดี๋ยวจะพาย่างขึ้นไปนะครับ โอ้โหขี่ฝุ่นกุ๊บ นี่ครับหน้าผมก็เหลือแค่ป่าบองนี่บองเดียวนะครับ หน้าโคกนะครับ อยู่ในหลืบแห้งอีหลี ทางเข้ามานี่ก็ยากนะครับ รถกระบะเข้ามาได้ครับ ป้าป้าป้าลุกลุกลุก
มาทางนี้นะ
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งทางเทิงนี่บองนี่นี่ เราเห็นยัง
มาเฮ็ดหยังบ่ได้มีไผเขาอยู่พุ่นหมดนะไปทางนี้นะ
เอ้าแสดงว่าเขาเจ้ามาตัดลายมือนี่นี่เนาะ
อุ้ยตัวบ่ได้รู้จักบ่
บ่จักกันเนาะเขาเล่าบ่บอก
บ่บอกแล้วค่ะมันไปเลาะไปเล่นตลอด
มาแล้วครับหลีกดิ รถ
ตำรวจ
แกหินเหยียบหัวดิ
โอ้ยเหยียบโลด
กูลงผิดละ รถไฟเสาขาวนะ
รถทัวร์เฮา
โอ้ รถแก่ยิงกำลังคนหินขึ้นมานะครับ นาทั้งเบิดประมาณ ยี่สิบเจ็ดไร่นะครับอันนี้ สีเหลือบ่องนี่บ่องเดียวครับที่เป็นป่านะ ทางนี้ก็เป็น ไร่นานะครับแต่ว่ายังหกอยู่ แต่ของพ่อใหญ่นี่อยากอยากหกกว่านะ ของเรามีแต่กกอันนี้นะที่มันเป็นฝอยๆนี่ครับ คันบ่มีกกหญ้านี่ก็แปลนแล้วของเราเนี่ย รถไผวะ อ๋อรถอัน สงสัยเป็นรถทีมงานอัน จกขี้หินแก่ขี้หินนี่ครับ เขาเอามาจอดไว้นี่ นึกว่าสิเฮ็ดทางนี้ให้มันกว้างขึ้นอีกนะ สวนกันได้โลด แม่นไผเอามาถิมอ่ะนี่ ฮะแม่บ่ มะพร้าวอันกล้วยอันนี้ย่ำบ่ทน หกพิลึกนาพ่อใหญ่ครับ คันสมัยเราเป็นบ่าวนี่แปลนเบิดเลยแถวหมู่นี้ ตอนนี้เราเสียแล้วครับ ทางเทิงขนาดเป็นไร่นาแล้วยัง บ่แปลนนะ ก็ยังหกคือเก่านะครับ เอาเราจอดไว้ใช้รถพอ ฮะคือบ่เห็น นี่ครับอันนี้เป็นเทียงนานะครับ อยู่ข้างเทิง หน้าโคกนั่นนี่แหละหกขนาด เข่าก็ได้หน่อยนะครับ เทียงนาไม่ เทียงนาผมมีคนอยู่นะ นี่ครับ แล้วบอกให้มาซอยกูมาถ่ายวิดีโอเซยวะ เราสิใส่ท่อแล้วบอกนี้ นี่ครับ ดินที่ก็เจ้าคนขึ้นมากี่นี่นะครับเอามาถมในหนทางนะครับ ให้มันไปมาง่ายนะครับ ป่าอันนี้ของอานะครับที่ยังเทิงนี่เป็นของอาเบิดเลยครับ มาดิรถแก่หินมาดิ เฮ้ยไปบุกมะขามปะมะขามก็มะกอกนะ
บ่มาขอเฮาเอามาเลย
มะกอกพ่อใหญ่แซ่บดิรถที่ข้างหน้านะรีก็ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมะขามก็มะกอกนะครับ เอาไปตำใส่ หมักหุงนี่คักปานยังนะครับ รถเขาจะเอามาแล้วครับ ขี้ฝุ่นกุ๊บ
เอาบ่ไปเด้
หัวไปเอามาคามเลยเนาะ
บ่บ่ไปเอาดอกมันสูง
เออไปบึงก่อน
บ่ขอเฮาก็เอามา
แต่ก่อนมองนี่เป็นเทียงนาพอใหญ่นะครับ บองนี่สิแปลนแห้งดีครับตอนสมัยผมยังน้อย แต่ตอนนี้ผมมีคน อ่ามาถากมาทางนะครับ เทียงนาก็กลายเป็นเทียงนาล่างไปแล้วนะครับ ป๊าดกระโพดนะเบิ้ง
ตอง
กกหมักต้องจักปีอย่างนี้เพิ่นสูงเขานี่ พูดอะสุดพู นี่ครับตอนยังน้อยนี่ผมอยู่เทียงนะเทียงนี่แหละครับ มาเอาเลยแม่แป้ง
บ่
มันยามกินนะนะ ยามใส่มันขี้คานเนี่ย กกมะกอกอันนี้ฮัน หล่นจนเบิดแล้วใบก็บ่มีนะครับ เขาเอามาเก็บเอาไปแล้วบ่ บ่
เออ
คือบ่เห็น
เอามาเก็บเอามาเลย
เอากูก็ยังเหยียบอยู่ซะโอ้เก็บบ้ายังแม่ง กูเหยียบอยู่นี่ นี่เดี
โอ้ยมันก็มีมะกอกนะ
นี่เดี มันกินได้แล้วนี่
มันเน่าหมด
เน่าไปแล้ว
เออ
บ่เอาบ่
บ่
บ่เอามาข้ามเลยมาข้ามก็เบิด
เออ
เอาไม่ไผมาเอาวะ
โจรมามาเอา ที่จะมาเอาหมดแล้ว
โก้มะขามหวานครับอันนี้ กูนึกว่าเสือก อันนี้ ใยแมงมุม ใยแมงมุมนะครับโหดขนาดครึงเลยปะ
เฮ็ดเวียกพุ่นนะ เฮ็ดคือเด็กน้อยเรา
ถ่ายวิดีโอนะเห็นคือเด็กน้อย
เออ
อย่าไปดูถูกอาชีพถ่ายวิดีโอเด้อ โอ้ยย่างจนเมื่อย เสียดายขี้ดินเนาะโอ้ยอยากเอาไปถมมัน เทอยู่เฮือนนะครับ
เขาจะเอาไปขายเดี๋ยวก็แบ่งกันเลย
นั่นแหละเนาะขี้ดินเอาไปขายแม่ เอาเงินเงินผัดเฮาบ่ได้เนาะ
เขาเจ้า
เสียดายขี้ดินเนาะ
เขาเจ้าก็สิแบ่งเฮาให้เฮาน่ะบ่
แบ่งนั่นไดจ้างเขามาขุดดิล่ะ
จ้างมาขุดดินก็แบ่งกันนะบ่ จักบาทจักบาทเขาเจ้าก็แบ่งให้
โอ้ยเราจอดอยู่พี่รถแล้ว
ดินคันละห้าร้อยเอามันได้บ่แม่นได้เป็นร้อยคันบ่
โอ้ก็ได้หลายแล้ว
เป็นพันคันเขาก็แบ่งให้
คนลงไป ขี้ดินเอาไปปลูกกกไม้นี่โอ้ยขากปานยังหมดเลย เอาไปเทใส่ในเฮือนนอกนะพากัน ปลูกแบบนี้ปลูกยังไงได้นะครับ ปลูกซ่าก็ได้การนะ โอ้ย่างไปจนจนเช้าหนาวนะย่างไปย่างมา มาพี่ไปใส่นะเขาเหยียบหัวนะ โอ้ไม่มีแต่ไม้ยาลาบเว้ย เออ เออเออ เออ โอ้ พาบ่นนะครับ คนชอบบ่น แล้วเนาะ ผมท่อบอกนี่ เบิ่งรถเกียรตินะครับ ผมท่อบอกนี่ ขั้นนี่ถ่าไป ฟัง คุดท่อนะครับฟังท่อใส่นะครับอันนี้ ยามฝนตกน้ำก็สิไหลลงท่อก็สิ ลุดไปทางนั้นนะครับน้ำก็สิไหลออกทางพุ่น โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ